ไปต่อกันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเชิงรุก สู่การพัฒนาสมรรถนะภาษาอังกฤษ English Proficiency และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนค่ะ นายอภิชัยเสนาโยธีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 เป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเชิงรุก ตามกรอบ CEFR in the Team English Teaching Approach and Language Proficiency Development for Happiness Learning การจัดการเรียนรู้และพัฒนาสมรรถนะทางภาษาอังกฤษสำหรับการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยมีนายจุรารัตน์เย็นสวัสดิ์ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม นายเทิดไทยบัวผายผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร คณะศึกษานิเทศและครูผู้สอนภาษาอังกฤษในระดับประถมศึกษาปีที่ 6 หรือระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่จบวิชาเอกภาษาอังกฤษ พร้อมด้วยวิทยากรเข้าร่วมในพิธี ณ ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2นายอภิชัยเสนาโยธีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ได้กล่าวว่า ขอแสดงความชื่นชมกับการเอาใจใส่ในการที่จะพัฒนาตัวเองของทุกท่านที่เข้ามาฝึกอบรมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการจัดอบรมเพื่อที่จะพัฒนาครูให้สามารถพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถด้านการฟัง พูดอ่านเขียนได้ ตลอดจนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการทดสอบระดับชาติหรือ O-NET หวังว่าหลังจากผ่านการฝึกอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้ารับการอบรมจะนำความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ดีๆที่ได้จากการฝึกอบรม ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง โรงเรียนและต่อสังคมต่อไป สำหรับการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาสมรรถนะภาษาอังกฤษ English Proficiency ของผู้เรียนและยกระดับผลสัมฤทธิ์เพื่อการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างมีความสุข การพัฒนาเทคนิคการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเชิงรุกตามกรอบ CEFR และเพื่อการขยายผล Best Practice การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเชิงรุกตามกรอบ CEFR เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและ O-NET อำเภอโคกโพชัย และการใช้ AI ในการสอนภาษาอังกฤษ และการจัดอบรมในครั้งนี้ผู้เข้ารับการอบรมได้คัดเลือกครูผู้สอนภาษาอังกฤษในระดับประถมศึกษาปีที่ 6 หรือระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่จบวิชาเอกภาษาอังกฤษจำนวน 161 คน จากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 และได้รับความร่วมมือจากศาสตราจารย์ดรจอร์จินาบาทัน ดรเฉลิมวุฒิอุทัยกัน และนางสาวปิยธิดานามวิจิตรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสพป.ขอนแก่นเขต 2 British Council Trainer ร่วมเป็นวิทยากร